ป๊อกปิยธิดารับดื่มจริง แต่ไม่ใช่ดื่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลั่นไม่เคยทำให้งานเสีย ฟังจากปากนักแสดงมากฝีมือ ป๊อกปิยธิดา วัย สี่สิบเก้า ปี ที่เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมพิธีบวงสรวง เปิดกล้องละครเรื่องใหม่ ก่อนจะออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่แฟนๆ จับตามองกับการที่เจ้าตัว โคจรไปออกรายการออนไลน์ของรักสายชิล อย่างเอมี่กลิ่นประทุม และซีศิวัฒน์ จนถูกแซวว่าสองตัวแม่มาดื่มมาดิ้ง ประจันหน้ากันแบบนี้สนุกแน่ งานนี้สาวป๊อกยอมรับแบบไม่กักว่าดีใจมากที่ได้เจอสาวเอมี่ เพราะเรามานานไม่ได้เจอกันสักที พอเจอตัวปุ๊บก็ไม่พลาดที่จะเมาท์มอย พร้อมทั้งดิ้งเป็นการตบท้าย เพื่อเพิ่มอรรถรส ส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนวิจารณ์กันไปต่างๆนานา ทั้งชอบป๊อกเพราะเป็นนักแสดงสายชิล เผยตัวตนที่แท้จริงแบบไม่แอ๊บ สาวปาร์ตี้แล้วผิดตรงไหนเป็นต้น แต่บางส่วนกลับบอกว่าทำไมไม่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเลย เมาทุกวันเลยเหรอเป็นต้น ทำเอาป๊อกปิยธิดาขอเคลียร์ชัดแบบม้วนเดียวจบว่า ดื่มจริงไม่ปิดบัง แต่ไม่ได้ดื่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญถึงแม้ว่าจะดื่ม ก็ไม่เคยทำให้งานเสีย และดื่มในที่ที่ดื่มได้ อีกทั้งอายุป่านนี้แล้วไม่ใช่เด็กแล้ว จะดื่มจะดิ้งถือเป็นเรื่องปกติ ส่วนใครที่ตำหนิ เจ้าตัวก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับเรื่องตรงนี้ เพราะนานาจิตตัง ต่างคนต่างความคิด แต่รู้ตัวเองดีว่าทำอะไรอยู่ ทางด้านสามีสุดที่เลิฟ ตั๊กนภัสรันก็ขอยืนยันอีกเสียงว่าศรีภรรยาคนสวยดื่มจริง แต่ไม่ได้เยอะหรือทุกวันอย่างที่หลายคนคิด ก่อนเผยภรรยาดื่มนิดเดียว ที่เหลือเจ้าตัวดื่มต่อ อีกทั้งเวลาจะไปปาร์ตี้ ถ้าว่างก็จะไปด้วยกัน คอยไปดูแล แต่ก็ไม่ได้ออกไปปาร์ตี้บ่อย อย่างที่ถูกหลายคนมองแน่นอน